อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ลุยส์ เอลิเก้ อดีตเทรนเนอร์ทีมชาติสเปน มีแนวโน้มเปิดตัวเป็นกุนซือใหม่ของ PSG วันพุธนี้ ตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้มีรายงานระบุว่า เอลิเก้ตอบตกลงรับงานคุมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อย แต่ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพราะฝั่งทีมดังฝรั่งเศสต้องทำข้อตกลงแยกทางคริสตอฟ กาลติเย่เสียก่อน ล่าสุดเลอปาริเซียงสื่อแดนน้ำหอมรายงานว่า PSG ใกล้ได้ข้อตกลงแยกทางกาลติเย่แล้ว หลังกุนซือรายนี้รับเงินชดเชย หก ล้านยูโรที่สโมสรมอบให้ หากเป็นไปตามรายงานดังกล่าว คาดว่าขั้นตอนต่อไป PSG เตรียมประกาศแต่งตั้งหลุยส์ เอริเก้ทันทีในช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นในวันพุธที่กำลังจะมาถึง ที่ผ่านมามีรายงานว่าเอริเก้กำลังเร่งมือหาทีมงานของตัวเองในการเข้าไปทำหน้าที่ในถิ่นปาร์คเดอแปรง กุนซือวัย ห้าสิบสาม ว่างงานตั้งแต่แยกทางกับทีมชาติสเปนหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดกำลังจะเปิดตัวในฐานะกุนซือใหญ่ของ PSG อย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ชาวีซิมอนปฏิเสธโอกาสกลับไป PSG เพราะไม่มั่นใจเกี่ยวกับแผนงานที่สโมสรมอบให้ มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่า PSG พร้อมใช้เงื่อนไข หก ล้านยูโรเพื่อดึงกองกลางวัย ยี่สิบ กับปาร์คเดอแปรง หลังดาวเตะชาวเนเธอร์แลนด์สร้างผลงานยอดเยี่ยม ทำไป ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ให้กับ PSG ไฮโฮเฟน นักเตะถือสัญญากับ PSG ไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ PSG มีเงื่อนไขดึงกลับในราคา หก ล้านยูโร ซึ่งมีแนวโน้มที่ทีมดังจากปารีสพร้อมใช้เงื่อนไข ทว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะ ล่าสุดเลกิปรายงานว่าแม้ทางซิมมอนยังไม่ตัดสินใจเรื่องอนาคตตัวเอง แต่ดูเหมือนกองกลางวัย ยี่สิบ ไม่ได้รวมโอกาสกลับไปปาร์คเดอแปลงไว้ในทางเลือก หลายทีมให้ความสนใจซิมมอนอย่างมาก โดยเฉพาะบรรดาจากสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด กระนั้นรายงานระบุว่าตอนนี้แนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือการอยู่กับ PSG ต่อไป หรือการต่อสัญญาฉบับใหม่ เพื่อปรับปรุงค่าเหนื่อยและเงื่อนไขของนักเตะ เลอันโด ปาเรเดส กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา พร้อมปักหลักกับ PSG ต่อไป หากได้หลุยส์ เอริเก้มาเป็นกุนซือคนใหม่ อนาคตของปาเรเดสกับ PSG ยังไร้ความชัดเจน หลังนักเตะกลับมาจากหมดสัญญายืมตัวที่ยูเวนตุสในฤดูกาลล่าสุด อย่างไรก็ตามกองกลางดีกรีแชมป์โลกกับอาร์เจนตินา เปิดใจเห็นด้วยอย่างยิ่งกับข่าวที่สโมสรเตรียมดึงหลุยส์ เอริเก้มาเป็นกุนซือใหม่แทนที่คริสตอฟ กาลติเย่ มีความเป็นไปได้ที่หลุยส์เอลิเก้จะมาเป็นโค้ชที่ PSG และผมก็ชอบไอเดียนี้มากๆ หากว่ามีความเป็นไปได้นี้มากขึ้น แน่นอนตัวเลือกแรกของผมก็คือการอยู่กับ PSG ต่อไป สำหรับเอลิเก้แยกทางกับทีมชาติสเปนหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวกับเชลซีและสเปอร์ ก่อนไป PSG ที่มีโอกาสตกลงกันได้ เซเนดินซีดานเทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศสเผยตัวเองพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่โค้ชอีกครั้งในไม่ช้านี้หลังว่างเว้นมาสองปีเต็ม ซีดานวัย ห้าสิบเอ็ด บอกปัดข้อเสนอมากมายทั้งในอเมริกา บราซิลและโปรตุเกส รวมถึงมีข่าวเตรียมคุมทีมชาติฝรั่งเศสต่อจากเดชองหลังจบฟุตบอลโลก แต่ท้ายที่สุดก็เป็นเดชองที่ต่อสัญญาออกไปเพิ่มเติม ล่าสุด ซีดาน เปิดใจว่าจะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้งในเร็วๆนี้ เรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตในฝรั่งเศสอีกครั้งนะเหรอ ผมคิดว่าไม่ควรปิดโอกาสอะไรทั้งนั้น ผมรู้ว่าผมต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร ถ้าหากผมพักก็เพราะว่าผมต้องพัก ผมหวังจะได้บอกกับตัวเองเร็วๆนี้ว่าผมจะกลับมาเป็นโค้ชได้อีกครั้ง สโมสรบาร์เซโลนาแถลงการเซ็นสัญญากองกลางเฟียเย่น อินคายกุนโดกัน ที่จะหมดข้อผูกมัดออกจากแมนซิตี้อย่างเป็นทางการ สัญญาของมิดฟิลด์ดอยช์เซ็นถึงจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า บวกออปชั่นทีมขายออกไปได้อีกหนึ่งฤดูกาล ค่าฉีกมหาศาล สี่ร้อย ล้านยูโร รายละเอียดพิธีการเปิดตัวบทสัมภาษณ์และกิจกรรมต่างๆ ฝ่ายประชาสัมพันธ์สโมสรจะแจ้งตามมาภายหลัง ดาวเตะในวัยย่าง สามสิบสาม ปีใน ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้